โปรจีนเกือบหยิบแชมป์จบที่สี่ แอลพีจีเอ ที่สิงคโปร์ มิ้งค์ สระบุรีซิลรองแชมป์ snooker สมัครเล่นโลกที่โดฮา ครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดครับผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ มาดูผลงานของนักกอล์ฟไทยครับในการแข่งขันกอล์ฟ แอลพี จี เอ ทัวร์รายการ เอช เอช บี ซี Women World Championship รายการนี้ครับชิงเงินรางวัลรวม หนึ่งจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ ห้าสิบห้า ล้านบาทครับแข่งกันที่สนามเซนโตซากอล์ฟคลับที่ประเทศสิงคโปร์นะครับรายการนี้เนี่ยเป็นเอเชียสวิงสนามแรกของ แอล พี จี เอ ทัวร์ แล้วก็เป็นสนามแข่งขันรายการที่สี่ของฤดูกาลนี้นะครับ หลังจบรอบสุดท้ายครับโปรจีนอาฒยา ฐิติกุลโปรสาวไทยวัย สิบเก้า ปีนะครับที่ออกสตาร์ทจากอันดับที่สี่ ตอนออกสตาร์ทเนี่ยมีอยู่เก้าอันเดอร์พาร์นะครับวันนี้เนี่ยเก็บเพิ่มได้อีกห้าอันเดอร์พาร์นะครับโดยช่วงหนึ่งครับโปรจีนขึ้นไปนำอันดับหนึ่งบนลีดเดอร์บอร์ดด้วยนะครับแต่เสียดายว่าหลุมที่สิบเจ็ดโปรจีนไปออกโบกี้ครับสกอร์รวมสี่วันมีสิบสี่อันเดอร์พาร์ จบอันดับที่สี่ร่วมครับถือว่าเป็นอันดับที่ดีที่สุดในการเล่น แอล พี จี เอ ทัวร์แบบเต็มตัวนะครับในฐานะสมาชิกทัวร์ โดยแข่งมาสามรายการครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยสองรายการก่อนหน้านี้ครับจีโน่ครับจบอันดับที่สี่สิบห้าและก็อันดับที่สิบเอ็ดครับรายการนี้เธอขยับขึ้นมาจบอันดับที่สี่เลขตัวเดียวแล้วนะครับ ส่วนผลงานโปรไทยคนอื่นครับโปรเมริยาจุฑานุกาลครับสกอร์รวมแปดอันเดอร์พาร์จบอันดับที่สิบเจ็ดร่วมกับโปรเมียวปัจจรีอนันต์นฤการนะครับโปรแพตตี้ปภังกร ธวัชธนกิจ สกอร์รวมหกอันเดอร์พาร์ครับจบอันดับที่ยี่สิบหกร่วมโปรโมโมริยาจุฑานุกาลครับสกอร์รวมสามอันเดอร์พาร์จบอันดับที่สามสิบห้าร่วมนะครับขณะที่โปรจัสมินสุวรรณปุระสกอร์รวมสามโอเวอร์พาร์นะครับอันดับที่ห้าสิบเอ็ดร่วมและโปรแจนวิชนีมีชัยนะครับสกอร์รวมสี่โอเวอร์พาร์อันดับที่ห้าสิบหกร่วมครับรายการนี้ไม่มีตัดตัวนะครับ โดยแชมป์ครับตกเป็นของโคจินยองครับโปรสาวเกาหลีใต้มือหนึ่งของโลกนะครับ ที่ลงเล่นรายการแรก ในรายการนี้เลยนะครับแล้วก็คว้าแชมป์ได้ทันที เป็นแชมป์รายการที่สิบสามในการเล่นอาชีพของเธอนะครับสกอร์รวมสิบเจ็ดอันเดอร์พาร์ โดยวันสุดท้ายโคจินยองครับนิ่งมากนะครับ กดไปหกอันเดอร์พาร์นะครับแล้วก็คว้าแชมป์ไปครองนะครับ จบกันที่กอล์ฟนะครับไปดูการแข่งขัน snooker สมัครเล่นชิงแชมป์โลกครับรายการ ไอ บี เอฟ เอส สองพันยี่สิบสอง ที่กรุงโดฮาประเทศกาตาร์นะครับ รอบชิงชนะเลิศประเภทหญิงนะครับมิ้งค์ สระบุรีครับณัชชารัตน์วงศ์หฤทัยครับ ก็เจ้าของแชมป์โลก snooker อาชีพชิงแชมป์โลกที่เมืองเชฟฟิลด์ประเทศอังกฤษที่เพิ่งได้แชมป์เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ก็ครั้งนี้มิ้งค์ สระบุรีมาเจอคู่ปรับเก่าอีกแล้วนะครับก็คือเวนดี้เยนครับ นัก snooker จากเบลเยียมครับที่ น้องมิ้งเนี่ยเคยเอาชนะมาในการแข่งขันรอบชิงนะครับในศึกชิงแชมป์โลกที่เมืองเชฟฟิลด์มาแล้วนะครับแต่ว่า รอบรีแมตช์ครั้งนี้นะครับเป็นเวนดี้ครับที่ทำผลงานได้ดีกว่านะครับ ล้างตาชนะน้องมิ้งค์ สระบุรีไปได้นะครับ สี่ต่อหนึ่ง เฟรมเลยนะครับ หกสิบเก้าต่อสามสิบเก้า หนึ่งร้อยสองต่อหกสิบหก ยี่สิบหกต่อห้าสิบเก้า หกสิบหกต่อสิบเก้า แล้วก็ หกสิบหกต่อสิบหก นะครับ ทำให้การแข่งขันรายการ snooker สมัครเล่นชิงแชมป์โลก ไอ บี เอฟ เอส สองพันยี่สิบสอง ที่กรุงโดฮาประเทศกาตาร์ เป็นเวนดี้ครับที่สามารถล้างตาชนะน้องมิ้งไปได้ ทำให้น้องมิ้งสระบุรีได้เพียงแค่รองแชมป์ในรายการสมัครเล่นชิงแชมป์โลกที่กาตาร์นะครับ ส่วนรอบชิงชนะเลิศประเภทชายนะครับรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ โตโต้ สิทธิ์ตุ้มนะครับทวีทรัพย์คงจิตเชิดชู แพ้กับโฟเรียนนูเบลจากออสเตรียครับฉิวเฉียดนะครับ ห้าต่อหก เฟรม ส่งผลให้โตโต้ สิทธิ์ตุ้มเนี่ย ได้รองแชมป์โลกมาครองได้เช่นกันครับในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของนักกีฬาไทย ที่แข่งรายการสำคัญในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ สำหรับท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปนะครับและหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ